สินค้าของ WORKPRO ที่รู้สึกว่าโหนี่มันว้าวมากๆเลยอ่า
นวัตกรรมของ WORKPRO นะครับ เน้นในการรวมสินค้าให้ใช้มากกว่า หนึ่ง ชิ้น
เอาสักหนึ่งสักหนึ่งอ่ะเอาที่พี่ภูมิใจเลย
ที่ผมใจนะครับนี่ครับนี่เลยครับแจ
แกะ
torque เนี่ยครับ
อ่า
มันสามารถเปลี่ยนจากหัวไขควงแฉกเป็นไขควงแบนแล้วมีอีกหลายตัวที่อยู่ในนี้
ผมตัดสินใจเอาแบรนด์ WORKPRO เข้ามาเพราะว่าผมชอบเรื่องของนวัตกรรมพูดง่ายๆว่าเด็กผู้ชายเนาะเวลาเห็นเครื่องไม้เครื่องมือมันทำอะไรได้หลายอย่างมันมีความรู้สึกว่ามันน่าสนุกอ่ะอ้าวได้แล้ว
ใช่ไหมครับซื้อตัวนี้มามันมีให้คุณเลือกทั้งหัวแฉกหัวแบนหัวเล็กหัวใหญ่
อืม อืม
ครบครับเปลี่ยนจากหัวนี้ มาเป็นไขควงแบน
เป็น อ่า
นะครับข้อดีของมันนะครับนั่นก็คือการขันที่รวดเร็วขึ้นดูนะครับเนี่ยจากการขันมันจะใช้แรงบิดความเร็วมันจะ แบบขันได้เร็วอ่ะใช้คล่องใช้ง่ายสำหรับคุณผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับ
ผมถามนิดนึงถามพี่ออสนิดนึงไอ้ยางตัวเนี้ยมันมีคุณสมบัติอยู่ตัวหนึ่งซึ่ง WORKPRO อ่ะมีเกือบทุกรุ่นเลยเป็นยังไงนะเออ
ตัวนี้นะครับเวลาโดนคราบน้ำมันแล้วมันจะเช็ดออกง่ายนะครับเขาเรียกพลาสติกโพลิเมอร์เวลาโดนความร้อนทนอุณหภูมิความร้อนได้สูงแล้วก็เวลาด้ามจับมันก็จับ
ใช่ ไม่ลื่นด้วย
ไม่ลื่นนะครับ
อ่าอันนี้ข้อดีของเขาเลยตัวไหน
ครับฝากไว้ด้วยนะครับกับช็อป WorkPro นะครับที่ร้านชุมพลโลหะกิจ
แบรนด์ WorkPro
แปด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  นะครับลูกค้าท่านไหนที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมนวัตกรรมหรือว่าสินค้าที่ครบเครื่องนะฮะอุปกรณ์หนึ่งอย่างสามารถใช้งานได้มากกว่าหนึ่งชิ้นครับ
นี่นี่เรายังไม่จัดเต็มยังไม่หมดนะ
ยังครับมันยังมีนวัตกรรมที่ทางร้านจะค่อยๆ import เข้ามาเยอะมากเลย
คือจริงๆอ่ะไม่อยากเปิดแคตตาล็อกให้ดูเนี่ย
เยอะมากครับผม
มาหมดเนี่ยไม่รู้จะมีที่เก็บไว้เนี่ยแต่ท่านใดดูคลิปนี้แล้วอยากได้แคตตาล็อกนะครับติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวเราส่งให้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มากนะครับ ใช่ ขอบคุณครับ